สวัสดีครับ GUNPLA CREATOR นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้านี่เลยนะครับผมเนี่ย8819นะครับผมของค่าย DABAN นะครับ นั่นก็คือเจ้า Gyunei Guss`s Jagd Doga นะครับผมโอ้โหชื่อสุดๆเลยครับ ชื่อเป็นภาษาเยอรมันนะเพื่อนๆก็ถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้ายักษ์เขียวนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ทำเลียนแบบของค่าย BANDAI นะครับของลุง BANDAI เนี่ยเขาทำมาเป็นสเกล RE 1:100 นะครับผม RE 1:100 เนี่ยเขาไม่มีโครงในนะมันคือสเกล HG ที่เขาขยายไซส์แล้วก็เอามาทำเป็น RE 1:100 นะเพื่อนๆแต่เจ้าตัวนี้เนี่ย DABAN เอามาทำให้มีโครงในนะครับเป็นสเกล1:100 นะผมก็น่าจะทำออกมาได้น่าสนใจเลยนะครับอารมณ์เหมือนมีโครงในให้นะเพื่อนๆเจ้ายักษ์โดก้าเนี่ยมันมี2สีนะมันก็มีสีเขียวก็คือยักษ์เขียวตัวนี้นะแล้วก็มีสีแดงที่เป็นของพี BANDAI อีกต่างหากนะถ้าคนที่เก็บสายนี้นะยังไงก็ต้องมี2ตัวครับคือสีเขียวกับสีแดงนะเพื่อนตัวนี้เนี่ยของค่าย DABAN เนี่ยจะทำออกมาดีแค่ไหนแล้วก็มีแถม LED แถมอะไรมาให้ในกล่องหรือเปล่านะครับด้วยความที่ขนาดกล่องมันใหญ่มากเลยนะนี่ ขนาดกล่องค่อนข้างใหญ่ครับใหญ่เท่ากับกล่องฟรีดอมเลยนะเพื่อน ราคา 1,100 เนี่ยจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปตามดูกันในช่วงแกะกล่อง2แผงกันเลยนะครับไปกันเลย เรามาดู art box กันนะเพื่อน art box ก็ไม่มีอะไรนะผมมีแค่ตัวเลข 8819 นะครับผมสเกล1:100 นะ กล่องใหญ่มาก ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ด้านโครงด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะเปิดกันเลยนี่ครับสีสันสวยงามมากเลยครับแดงเหลือง เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะเพื่อน อย่าลืมเช็คแผงก่อนดองนะ decal และสติกเกอร์ฟอยล์นะฮะ เอาละเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะเอาละเพื่อนๆเรามาดูคู่มือกันก่อนเลยนะฮะคู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับผม ขาวสะอาดหมดจด8819นะครับนี่แต่ข้างในมานี่ชัดเจนเลยครับผมก๊อปลุงมาแน่นอนนะครับอย่าลืมนับแผงก่อนดองนะเพื่อนๆถ้าหายแล้วจะได้รีบส่งร้านให้เคลมได้นะครับถ้าทิ้งไว้นานเขาอาจจะไม่รับเคลมก็ได้นะถ้าชิ้นส่วนไหนหายหรือหักนะนี่บอกด้วยว่าหัวใช้แผงอะไรในการประกอบบ้างตัวใช้แผงอะไรในการประกอบบ้างถือว่าดีครับประกอบง่ายนี่ดูชิ้นดูการประกอบแล้วไม่ยากนะเพื่อนไม่มีอะไรซับซ้อนครับลูกเล่นง่ายๆนะฮะการประกอบก็ไม่มีฟันแนวคูณ6ดูดิการประกอบนิ้วนะครับนิ้วแบบนี้ต้องระวังมากๆนะเพื่อนต้องระวังเดี๋ยวเราไปดูแผงจะรู้นะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ คู่มือก็ปกตินะเพื่อนดูลูกเล่นกิมมิคมันเยอะนะแล้วพอมันมีโครงในแล้วมันน่าสนใจมากเลย อาวุธเสริมไม่มีอะไรนะครับเพื่อนนี่ก็แนนวลนี่ ไม่มีวิธีติด decal มาให้ครับเพื่อนๆหนึ่งดอกแล้วฮะต้องไปหาดาวน์โหลดเอาหรือว่าไปหาตามเว็บไซต์ดูนะผ่านไปไม่มีวิธีติด decal มาให้นะครับชวบเรามาดูสติ๊กเกอร์แล้วก็ decal กันก่อนนะเพื่อนนี่ครับนี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้นะนี่เป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะสวยใช้ได้เลยนะเพื่อนสติ๊กเกอร์ฟอยล์สวยใช้ได้เลยนะดูเหมือนดีงานดีอ่ะแล้วนี่คือ decal น้ำนะเพื่อนๆแล้วก็ไอเนี่ยไม่รู้อะไรนะครับเดี๋ยวลองไปดูในตอนประกอบนะอะไรสักอย่างอะไรฮะผ่านไปนะครับสำหรับ decal น้ำแล้วก็สติ๊กเกอร์ฟอยล์นะ นี่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ LED ครับมี LED มาให้ด้วยในราคา 1,100 นะเพื่อนๆนี่ LED 1 อันนะครับแบบประกอบเองนะครับจะเหมือน Dynames ครับผมที่แถม LED มาให้ด้วยนะครับ2อันนะครับแต่นี่แถมให้อันเดียวนะฮะได้เป็นส่วนหัวแหละนี่แผงวงจรครับแล้วก็มีคู่มือครับย้ำนะครับผมถ่านเนี่ยต้องใช้ของที่เขาบอกอย่างเดียวนะใช้ขนาดเท่ากันแต่ไม่ใช่รหัสนี้ก็ไม่ได้นะเพื่อนถ้าไม่ใช่รหัสนี้ไฟมันไม่ออกนะมี LED มาให้นะครับ เรามาดูแผงไฮไลท์เลยแผงสีเขียวนะเพื่อนๆอยากจะบอกเลยนะผมว่าแผงสีเขียวเนี่ยมันสวยมากนะเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าในกล้องเป็นยังไงอะแต่ว่า เนี่ยคือสีเขียวดูงี้แล้วมันสวยมากเลยอะ ชิ้นแต่ละชิ้นนะครับเพื่อนๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะดูเหมือนจะประกอบง่ายนะตัวเนี้ยแล้วก็มี undergate มาให้ด้วยนะครับ undergate มาให้เกือบทุกอันเลยนะผม undergate มาให้เกือบทุกแผงเลยดีครับ detail ยังไม่เห็น detail เท่าไหร่ครับตัวเนื้อพลาสติกก็จะมีริ้วมีรอยมานะ นี่อย่างนี้ ตัวเนื้อพลาสติกนะเห็นชัดมากเลยนะยิ่งชิ้นใหญ่ยิ่งเห็นชัดเลยยิ่งสีสว่างก็ยิ่งเห็นชัด สีเขียวให้มาทั้งหมด4แผงนะเพื่อน เนี่ยชิ้นใหญ่ๆนะประกอบง่ายๆครับ detail สีสวยอ่ะผมชอบนะ เนี่ยเปื้อนๆมาอย่างเงี้ยแย่เลย นี่ก็เห็นชัดครับริ้วรอยนะฮะ คือดู detail ละนี่เลอะมานะฮะ detail ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพื่อนๆ detail มันไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้ก็เป็นแผงเบิ้ล detail ไม่เยอะเลย แผงสีเทานะเพื่อนนี่ผมว่าสวยนะอันเนี้ย นี่เอกลักษณ์ของพวกซีดอนเลยครับผม นี่ เอกลักษณ์ของพวกซีออนนะครับเพื่อนๆสวยเลยครับใช้ได้ นี่คือหน้านะครับ สวยเลย เรามาดูแผง multicolor นี่ให้มาเยอะมากนะเพื่อน ให้มาหลายแผงมากนี่ฮะ multicolor มีทั้งหมด 5-6 แผงเลยนะเพื่อนๆนี่ เรามาดูสีเหลืองนะครับสีเหลืองเขาก็สวยสวยนะ ชิ้นใหญ่ detail เยอะนะฮะด้านหน้านะครับ อันนี้คือ multicolor นะเพื่อน อันนี้คือแดงครับกับสีใสนะสีใสก็สวยครับ สีใสก็ใสสะอาดจริงๆสีแดงแดงสดสดจริงๆครับสดสวยมาก สดเหมือน RX78 เลยครับสีสดมาตรฐานสีแดง อันนี้คือส่วนโล่นะครับ detail ในการ detail ค่อนข้างดีนะเพื่อน นี่ ไม่ต้องติดสติกเกอร์ครับมาเป็นแบบนูนครับใส่กับอันนี้เลย สวยใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็ถลอกมา เป็น undergate ซะส่วนใหญ่เลยนะเพื่อนๆทุกชิ้นเป็น undergate หมด สวยอันนี้ดำนะครับสีดำนะสีดำก็ทำออกมาได้ดีนะเพื่อนๆสีสวยดี มีริ้วมีรอยเห็นได้ชัดนะครับ นี่ สวยนะ ตัวพลาสติกงานDABANยุคใหม่ๆค่อนข้างที่จะดีเลยนะเพื่อนๆ อันนี้บุ๋มมาเนี่ย นี่เป็นรอยมานะครับบุ๋มมาจากการหล่อนะเนี่ย โอ้ยชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆท่อไอพ่นนะครับ เยอะจัดเลยนะฮะ มัลติอีกหนึ่งแผงนะครับแผงหน้านะฮะ สวยนะแผงเขานะครับ อาวุธปืน แผงใสนะฮะ สวยครับเรามาดูแผงโครงในกันบ้างนะครับเพื่อนนี่ โครงใน detail ดีเลยนะครับสวยอ่ะนี่ โครงในครับโครงใน ใช้ได้เลยนะ เนี่ยอันนี้ก็อีกหนึ่งโครงในนะครับสีดำนี่จะเป็น สีออก สีเทาเข้มนี่มันจะเป็นสีโครงในนะเพื่อนๆ detail อันนี้สีเทาเข้มนะ สวยเลยนะเนี่ยสวยเลยนะเนี่ย โล่นะฮะ มันเป็นสีโครงในนะเพื่อน หน้าอก พลาสติกเยินมาเลยนะฮะนี่โครงในส่วนเท้าครับ ถ้าใครเคยประกอบซาซาบี้มาแล้วก็จะอ๋อคล้ายๆใช่นั่นแหละเพื่อนๆคล้ายๆซาซาบี้เลยมีฟันนงฟันแนวมี Open Hatch มีลูกเล่นนะครับแล้วก็ดีไซน์ขาเขอเลยคล้ายๆกันเลย นี่ ใช่เลย ในส่วนกระโปรงนะครับ สวยมาก detail เล็กๆน้อยๆฮะ ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม อันนี้แผงมือนะเพื่อนๆนี่ฮะมือเป็นข้อเป็นข้อแบบประกอบเองนะครับต้องระวังมากๆครับไม่รู้ว่าจะยากจะง่ายแค่ไหนนะตอนประกอบเนี่ย ต้องระวังจุดนี้นะครับเพื่อนๆนิ้วนี่ ความยากของมันทั้งนั้นเลยเนี่ย คงจะเจ็บมือน่าดูเลยนะฮะ นี่ก็เป็นมือนะครับ มือกำมือแบมีครบเลยนะครับผม อีกอันหนึ่งปึ๊บแผงหน้าอกนะครับแผงโครงในนะครับ นี่ ใช้ได้ detail ดีครับ ดีเลยอ่ะแผงโครงในก็หมดไปแล้วเอาละครับเรามาดูแผง PC กันบ้างนะครับแผง PC นี่ก็นุ่มอ่อนละมุนดีนะครับ ไม่รู้ว่าตอนประกอบจะเป็นยังไงยัดยากหรือเปล่านะครับจะเด้งจะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่นิ่มละมุนมือดีมากๆเลยนะเพื่อนๆอีกหนึ่งแผงที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้คือตัว R นะแผง R นะเพื่อนๆนี่ดู มันเป็นพลาสติกนะเพื่อนมันเป็นยางไม่โทษนะครับมันเป็นยางนะ เนี่ยมันเป็นยางเลยอ่ะยืดได้เลยเนี่ย เห็นไหมมันเป็นยางอ่ะเจ๋งมากเลยอ่ะเนี่ยเฮ้ยสวยอ่ะหลุดเลยอ่ะใช้ได้เลยครับมันเป็นยางเลยนะเพื่อนเนี่ยเป็นยางของแท้เลยเฮ้ยชอบอ่ะส่วนเนี้ยเจ๋งดีแต่ทำสียากนะอย่างนี้อ่ะแผงสีเหลืองนะเพื่อนๆ อันนี้คือแผง funnel นะครับนี่ตัดกันมือหงิกแน่นอนนะครับนี่ ให้เบิ้ลมาด้วยโอ้โหทรมานนิ้วเลยครับประกอบแบบนี้ชิ้นเล็กๆเนี่ยแผง multi อีกหนึ่งแผงนะครับนี่แผงโล่นะฮะสวยมาก นั่นก็คือแผงนี้นะครับผม Beam Saber นะเพื่อน สีสวยมาก แล้วก็นิ่มไม่แข็งนะครับ Beam Saber ครับสวยมากๆเหลืองสวยมากเหลืองใสสวยมาก แท่งพลาสติกใสนะ ให้มาเป็นเอฟเฟกต์นะ เอาละเพื่อนๆสรุปเลยแล้วกันนะผมกล่องนี้ที่ผมได้มา 1,100 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากนะผมคุ้มแรกเลยนะครับผมว่าสีมันสวยเนี่ย สีพวกพลาสติกอ่ะมันสวยนะเพื่อน สีเขียวก็สวยสีเหลืองก็สวยนะครับสีแดงก็สดสวยดีนะครับแล้วก็เนื้อพลาสติกค่อนข้างที่จะคุณภาพดีใช้ได้เลยนะครับคุ้มอย่างที่2คือมี decal แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฟอยล์มาให้นะเพื่อนแล้วคุ้มอย่างที่3ก็คือมี LED มาให้1ดวงนะเพื่อนนี่มีไฟ LED มาให้ด้วย แผงจะมีประมาณ20 กว่าแผงนะเพื่อนไม่เยอะนะไม่เยอะเลยนะครับสีสวยด้วยเนี่ยชอบมากเลยครับแล้วชิ้นงานแต่ละชิ้นก็ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเวลาประกอบคงไม่ใช้เวลาในการประกอบนานแน่นอนครับชิ้นใหญ่ๆก็เยอะครับชิ้นเล็กๆก็มีบ้างมีเล็กน้อยนะมันคุ้มมากๆครับสีสวยแล้วก็ได้ไฟมาด้วยได้นู่นได้นี่ถือว่าคุ้มมากราคา 1,100 นี่คุ้มครับตัวนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA Creator นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากไปตามต่อดูคลิปหน้ารีวิวเต็มฉบับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย